งานนี้มีหนาว จูน เมีย หนุ่มกะลา ฟาดฟ้องเมียน้อยก่อนผัวจัดการทีหลัง ทำเอาโลกออนไลน์ร้อนแรงขึ้นมาทันตา หลังล่าสุดนักร้องเสียงเสน่ห์หนุ่มกะลา หลังถูกโยงข่าวเมาแรงนักร้องเสียงนุ่มนักร้องซอฟต์ร็อก พาเมียหลวงไปเที่ยวเมืองนอก ก่อนจะพาเมียน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวง งานนี้คนเลยพากันโฟกัสหนักมาก หลังจากมีการหลุดคำใบ้ออกมาเรื่อยๆจากชาวเน็ต ซึ่งแม้ยังไม่ฟันธงว่าใช่หนุ่มหรือไม่ แต่คนก็ไปต่อว่าและสอบถามหนุ่มผ่านโซเชียลกันแล้ว ทำให้ยิ่งมีดราม่าร้อนแรงขึ้นอีก ล่าสุดในโลกทวิตเตอร์แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนุ่มกะลาได้ถูกพูดถึงหนักมากพร้อมพากันแชร์โพสต์และสอบถามกันยกใหญ่ ก่อนที่ล่าสุดในโลกออนไลน์จะมีคนมาแชร์โพสต์ของสาว จูน ภรรยาของหนุ่มที่มีการโพสต์ข้อความสุดแซ่บและมีคำว่าเมียน้อยว่า โดยเป็นการแชร์โพสต์ข่าวหนิงปณิตา ปมตัดสินใจเตรียมหย่าจินจรินและฟ้องบุคคลที่สามที่ถูกมองว่าเป็นเมียน้อย โดยสาวจูนเขียนข้อความว่าฟ้องเมียน้อยก่อนค่ะ ส่วนผัวเอาไว้จัดการทีหลัง งานนี้คนเลยยิ่งโยงและดราม่ารวมถึงพูดถึงหนักมากในเรื่องนี้